กว่าบาท กลับมาซื้อยาตัวนี้1,500 1,500ใส่ได้หลายรอบหลายชุดโอ้หลายหุ่น
ในหุ่นเป็นไร
หลายรุ่นแหม
หลายรุ่น
ในรุ่นอ๋อ
บ่แม่นว่าไรรุ่นเดียวจบคือปุ๋ยเคมี อันเอาเฮาปลูกอีกเฮาก็เอาไปใส่กับรุ่นหลังอีกได้อีกแม่นบ่
แม่
มันลดต้นทุน ลดอีหลี
อีหลีป่ะเนาะ
เห็นแล้วนี่บ่แม่นว่าคนอื่นการันตีได้เลยว่า
มั่นใจ อีหลีตัว อีหลีบอก
ลดอีหลี
จากเคยใช้กี่กระสอบ
ปกตินี่ถ้าเก็บมีดแรกนี่มันสิหมดไปแล้วเริ่มกระสอบที่สองแล้วเด้
เนี่ย
เคมีอ่ะเริ่มไปสอบที่สองสอบแรกจากมันเริ่มต้นเฮามันออกใบแทกแรกมันบ่เฮาก็เริ่มใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆมันหมดไปแล้วสอบนึงเอาพอมันออกลูก
ตอนนี้ จ้ะ
เอากระสอบที่สอง
เอาอีกเลย
อันนี้กระสอบแรกยังท่านหมดเลย
อีหลีตัว
อันนี้แค่ขีดแค่สามกลางมันนั่นคุณหมูมาบอกว่าขีดอีกแล้วป่ะป้าก็ขีดแล้วยังอยู่ฝั่งหนึ่ง10ลองมาท่านได้ขีดฝนมันตก
นี่ค่ะ ความมั่นใจเนาะค่ะเนาะมั่นใจลองถ้าเกษตรกรที่ว่ากำลัง พี่น้องเนาะค่ะที่ปลูกแตงนะคะสามารถแนะนำเขาได้ ค่ะจะแนะนำเขายังไง
ให้เขามาเห็นกับ ป้าบ่แนะนำดอกแต่ว่าให้เขามาเห็นผลงานของป้าเอง
จ้ะ ไม่รู้จะแปลงเลย
แมนผู้ใด พอตะเก็บแล้วเขาก็ถามเด้เขาก็บอกว่าได้เท่าใดได้เท่าใดบ่เคยมีประวัติดอกมีดแรกนี่ได้4กระสอบ ปลูกหมด2กระป๋องเนี่ยปกติ
ตั้งแต่มาตั้งแต่
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย
ยังไม่ได้ใช้สมแดงของเรา
ปลูกหมด2กระป๋องเนี่ยปกติมันสิประมาณ10 8 ถุงเนี่ย
แต่ตอนนี้ เจ็บมาวานนี่
40กระสอบ
โอ้โห เยี่ยม
เยี่ยมผ่าน
ขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ